สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์วิธีการประดิษฐ์ตัวบายศรีแบบหางหงส์นะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับตัดใบตองกว้าง3นิ้วนะครับแล้วตัดให้ได้ความยาวไม่ต่ำกว่า8นิ้วนะครับ เริ่มม้วนนะครับจากฝั่งอ่อนนะครับที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับม้วนเข้ามานะครับม้วนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พับฝั่งซ้ายมือเข้ามาครับ เสร็จแล้วนะครับพับทบเข้ามาตรงกลางแล้วก็พับแย้มออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับเรียกว่านิ้วบายศรีแบบหางหงส์นะครับ ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บไว้นะครับ อันนี้เป็นนิ้วบายศรีที่เราได้พับเตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าตัวบายศรีกันนะครับ วิธีการเข้าตัวบายศรีนะครับเราต้องเตรียมใบตองนะครับฉีกใบตองสำหรับทำผ้านุ่งนะครับ ขนาดความกว้าง3นิ้วนะครับแล้วก็ความยาวไม่ต่ำกว่า8นิ้วนะครับ นำนิ้วบายศรีมาวาง1นิ้วนะครับ เสร็จแล้วพับผ้านุ่งฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็จับจีบยกนมนะครับห่มเข้ามานะครับ จับจีบยกนมฝั่งด้านซ้ายนะครับ ให้ฝั่งซ้ายทับฝั่งขวานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บตึงไว้นะครับ วางนิ้วที่2นะครับไล่ระดับลงมานิดนึงนะครับ ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บตึงไว้ก่อนนะครับ วางผ้านุ่งนะครับ ให้เสมอกับแผ่นที่2เสร็จแล้วก็พับจับจีบนะครับห่มผ้านุ่งนะครับนิ้วบายศรีชั้นที่2นะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้ลวดตัวยูในการปักยึดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับวางนิ้วบายศรีนิ้วที่3นะครับไล่ระดับกันลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าแม็กไว้ ถ้าไม่สามารถแม็กได้นะครับก็ใช้ลวดตัวยูนะครับเสียบลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ห่มผ้านุ่งชั้นที่3นะครับ จับจีบยกนมนะครับ ใช้ลวดตัวยูปักยึดไว้นะครับ ทำแบบนี้ตัวบายศรีจะแน่นนะครับจะไม่หลุดออกจากกันนะครับเวลาเราจะเข้าตัวบายศรีขนาดที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ ตั้งแต่3 5 7 9ขึ้นไปนะครับหรือมากกว่า9นิ้วก็จะ15นิ้วหรือว่าจะ16นิ้วนะครับ ก็จะทำให้ตัวบายศรีแน่นมากนะครับก็จะไม่หลุดออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วก็ห่มผ้านุ่งเข้าตัวบายศรีไปเรื่อยๆนะครับจนครบจำนวน9นิ้วนะครับ วางนิ้วบายศรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 5 แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปัก ยึดด้วยลวดตัวยูนะครับ เสร็จแล้ววางผ้านุ่งทาบด้านหลังครับ พับริมฝั่งขวามือครับ แล้วจับห่มมานะครับ พับฝั่งซ้ายแล้วจับห่มนะครับ เสร็จแล้วปักยึดด้วยลวดตัวยูนะครับ ตอนนี้นะครับครบจำนวนทั้ง 9 ชั้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วางผ้านุ่งด้านหลังนะครับ แล้วห่มผ้านุ่งลงมาอีก 1 ชั้นนะครับ แล้วก็วางผ้านุ่งทาบด้านหลังนะครับ แล้วก็ห่มผ้านุ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนเก็บงานนะครับ เราจะห่มผ้านุ่งนะครับจำนวน2ชั้นนะครับ รวมกับตอนเราเข้าตัวบายศรีด้วยก็จะเป็น3ชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ลวดตัวยูปักยึดไว้นะครับ ปักสัก2ตัวนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ ส่วนที่เกินออกมาก็ตัดออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบายศรีแบบหางหงส์นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ มองดูรอบๆแล้วนะครับ หมุนให้ดูโดยรอบนะครับ ลักษณะของตัวบายศรีแบบหางหงส์นะครับ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ตัวบายศรีแบบหางหงส์นะครับ สามารถนำไปใช้ในการประดิษฐ์พานบายศรีเพื่อใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ